สวัสดีค่ะพี่น้องชาวสวนไร่มัน พี่ๆเคยเจอปัญหาแบบนี้ไหมคะ มันก็เขียวนะ แต่พอขุด หัวลีบ น้ำหนักหาย ขาดทุนยับ ใครอยากได้มันสำปะหลังหัวใหญ่เท่าแขน มาฟังทางนี้จ้า ช่วงนี้เป็นช่วงที่มันสำปะหลังกำลังสร้างหัวและสะสมแป้ง ช่วงนี้จะต้องการธาตุอาหารเป็นพิเศษเพื่อเข้าไปกระตุ้นและส่งเสริมการสร้างเมล็ดแป้งในหัวโดยตรง ปัญหาหัวลีบเปอร์เซ็นต์แป้งตกปัญหาเหล่านี้จะหายไป คลินิกพืชคูลเกษตร ขอแนะนำชุดบำรุงแป้ง ตัวช่วยที่เจ๊หมูใช้เป็นประจำ นี่คือธาตุอาหารเสริมสูตรเข้มข้น ที่มันสำปะหลังต้องมี สารอาหารพิเศษที่พืชต้องการในช่วงสร้างหัวและสะสมแป้ง มันจะเข้าไปกระตุ้นให้หัวมันขยายตัวเนื้อแน่นไม่กวงน้ำหนักดี แป้งพุ่งที่สำคัญกำไรเพิ่ม ช่วยเพิ่มการลำเลียงแป้งไปอัดแน่นแบบเต็มที่ ไม่ต้องเสี่ยงกับปัญหาหัวลีบแล้วขาดทุนกันอีกต่อไป ทักมาปรึกษากับเจ๊หมูได้ที่นี่ คลินิกพืชคูลเกษตร